หลังจากที่ผมได้ลองเล่น Underground ภาคแรก Remaster นะ คือแบบภาพมันสวยมาก สวยจริงๆ สวยแบบสวยเวอร์ ก็เลย โอเค มันน่าจะมีภาค 2 ก็เลยลองไปหาดูแล้วก็เจอจริงๆด้วย นี่คือ Need for Speed Underground ภาค 2 แบบ Remaster นะครับ ปรับปรุงกราฟิก ไม่รอช้าเราลองเล่นกันเลยดีกว่า จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะ หน้าตาก็เปลี่ยนไปนะ หน้าตาโหลด ปรับมุมกล้องก่อน โอเค ดูสวยกว่าเดิมเยอะเลย ผมว่ามันดูสวยกว่า original นะ สวยสวยสวย สวยเลย ถนนเป็นแบบ เป็นถนนน่ะ ไม่ใช่แบบ เป็นภาพเบลอๆนะครับผม เฮ้ย ดีว่ะ โอ๊ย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  เฮียความ มึงความได้ไงวะ อันนี้มาพรีวิวเหมือนเดิมนะ เหมือน Underground ภาคแรก แต่เหมือนหลอดไฟจะบั๊กนะ ไฟข้างถนนมันจะบั๊ก แต่ก็ยังสวยอยู่ สำหรับผมนี่คือสวยนะครับผม แล้วก็มีมุมมองแบบนี้ด้วยนะ ภาค2มีมุมมองฝากระโปรงรถ ภาคแรกจะไม่มี บั๊กจริงๆด้วย มันเหมือนแบบเป็นก้อนสี่เหลี่ยมๆนะ สนามสั้นนะ รอบนี้ เราต้องเข้าไปในเมืองเยอะๆนะ มันจะได้ดูความสวยได้เยอะๆ ไปเล่นอีกสักสนามแล้วกัน เปลี่ยนรถบ้าง ถ้าให้ผมพูดนะ ภาคแรกอะ ความสวยมันจะสวยกว่านี้ มันจะดูสดกว่านี้ สีมันจะดูสด แต่ภาค2นี่มันจะดูโทน dark ไปหน่อย โทนมืดๆ โอเค แยกออกแล้ว ภาคแรกจะดูสดใส สีแบบสว่างสว่าง สดใส ภาค2จะดูมืดมน เล่นให้ชนะดีกว่ารอบนี้ เมื่อกี้ก็ที่1นะ ชิวๆ เล่นระดับ hard นะครับผม ไม่ได้เล่นระดับแบบว่ากากๆอะไรพวกนั้น ไม่ เราจะไม่เล่นระดับ medium กับ easy แน่นอน เราจะเล่นระดับ hard เลย พอเข้าตรงนี้แล้วสวยจัง กราฟิกดูดีขึ้น ดีขึ้นเยอะ จริง ไอ้พวกนี้เกะกะว่ะ ดู เออรถมันชนไปแล้วเฮ้ย <laughs> ไม่ทันหลบไม่ทัน โอ้ย ฟิสิกส์ภาค2อะรู้สึกว่ารถมันจะกระเด็นเยอะกว่าภาคแรกนะ มันทำให้ขำมากกว่าภาคแรกภาคแรกมันไม่ค่อยมีอะไรอะมันชนแล้วมันก็ ยังไม่กระดอนเท่าภาค2อะนะเวลามันชนแล้วกระเด็น มันกลิ้งหลายตลบเลยครับภาค2เนี่ย ภาคแรกไม่เป็นนะครับผมรู้เพราะว่าผมเล่นจนชินแล้ว เป็นเกมที่รู้สึกว่าจะเล่นบ่อยที่สุดใน Need for Speed แล้ว มันได้ทุกอย่างอ่ะ มันกินเวลาผมไปเยอะทั้งการแต่งรถแต่งเครื่องจูนรถโอ้มีทุกอย่าง เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วนะมีเต็มที่ก็แต่งรถนะยังอยู่แต่งรถนี่คือแบบที่หนึ่งนะฮะของวงการเกมRacing วงการเกมแข่งรถนี่ยืนหนึ่งนะ Need for Speed ยืนหนึ่งเรื่องการแต่ง body อะไรพวกนี้ ส่วนการจูนรถนี่ไม่ได้เรื่องนะมันก็เกม arcade นะเราก็หวัง แบบว่าเป็นเหมือนพวก Forza หรือเกม Simulator ต่างๆมันไม่ได้หรอกจริงๆเต็มที่ก็จูน steering ไม่ก็ downforce นะครับผมสมัยนี้ Need for Speed จะเป็นอย่างนั้นละไม่มีมานั่งจูนเกียร์ปรับเกียร์ขึ้นเกียร์ลงหรือว่าปรับโช้คอะไรอย่างเงี้ยไม่มีละ หมดยุคนั้นไปละ Need for Speed จะไม่มีละ แล้วทำไมตอนนี้กูอยู่ที่4เลยเนี่ยโอ้ชนเอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยหลบหลบ เวลาผมจริงจังในการเล่นเกมแข่งรถนะครับผมจะเล่นมุมมองนี้แหละ ถ้าทำคลิปแบบสวยงามมันต้องเล่นมุมมองแบบนี้ใช่ไหมนี่แบบนี้ เห็นตัวรถ เวลาลง YouTube อ่ะเขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละเนี่ยลง YouTube มันก็ต้องเห็นตัวรถมันจะได้ สวยๆคลิปวิดีโอมันจะได้สวยๆแบบเนี้ยไม่ค่อยเห็นนะไม่เคยเห็นเลยดีกว่า เห็นเต็มที่ก็คือต้องมีมุมกล้องพวงมาลัยด้วย พวงมาลัยซึ่งผมไม่มีต้องซื้อ ไม่มีครับ ก็ไม่มีก็เลย ถ้าจะทำแบบสวยงามหรือทำแบบเพื่อความสนุกอ่ะ มันต้องมุมมองนี้เท่านั้น เฮ้ยชนะว่ะเฮ้ย ชนะง่ายว่ะ บอกเลยว่าภาค2นี่ชนะง่ายกว่าภาคแรกอีกภาคแรกมันชนะยากมาก ด้วยความที่ระบบ rubber ภาคแรกอ่ะห่วยแตก มันห่วยแตกชนิดที่ว่าเล่นแล้วผ่านยากนะครับผมภาค2นี่ดีขึ้น นะรถ6คัน หน้าอย่างขาวอ่ะตัวละครผู้หญิง <laughs> ไป พอถึงตรงนี้ผมรู้สึกมันไม่ค่อยต่างกับ original เลยนะ เรื่องด้านภาพเนี่ย original ก็อย่างเงี้ย มันก็ไม่ต่างกันเลย อยู่ในเมืองอ่ะ ภาพมันจะต่าง กันเยอะ อยู่ในเมืองภาพสวยกว่า แต่ให้ตายยังไงถ้าผมเลือกระหว่าง Underground 1 กับ Underground 2 นะ เรื่องงานภาพผมว่า Underground 1 ภาพสีสดแล้วก็สวยกว่า รถชน รถชน แล้วทำไมมันชนกันตรงเนี้ย แล้วถอยหลังกันทำไมเนี่ย แล้วพวกมึงถอยหลังกันทำไมเนี่ย <laughs> เป็น AI ที่ประหลาดมาก อยู่ดีๆก็ถอยหลัง ตอนนี้อยู่อันดับที่ 4 นะ โตโยต้าภาคนี้มันกากมากเลยนะ เลี้ยวยาก ผมว่าต้องจูน ไดโน่ ไอ้รถที่ผมเล่นบ่อยๆก็มี Evo กับ GTR Skyline GTR นะ คือมันไม่ต้องจูนนะฮะ ไอ้รถพวกนั้นน่ะ เล่นแบบ เขาเรียกว่าอะไร จัดเต็มทุกระบบแต่ไม่ต้องจูนไดโน่อะ ก็แรง แต่อีซูเปอร์เนี่ย มันไม่แรงอะ ดูดิ เหมือนจะแรงนะ แต่มันไม่แรง ตอนนี้อยู่อันดับ 6 จากที่ 4 ตอนแรกอยู่ที่เท่าไหร่วะ อยู่ที่ 2 ที่ 1 ป่ะ ร่วงมาอยู่ที่ 4 แล้วก็สุดท้ายอยู่ที่ 6 โอเค อันดับขึ้นละ ลบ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 เอามุมมองนี้ดีกว่า เล่นง่าย เบรก โอเค รอบสุดท้ายละ อันนี้รอบสุดท้าย 3/3 โอเค อยู่ที่ 3 ด้วย ลบ เอาชน <laughs> เฮ้ย โอ้ ลอยลอยลอย รถลอยครับ แม่งตามติดตูดกูมาเลย ไอ้พวกนี้ จะได้ที่ 1 ไหมเนี่ย เอ้ย เบรก โอ้ย ลื่นลื่นลื่น ชิบหายแล้ว ของแท้ ชิบหายของแท้ เลี้ยวอย่างสวย ไม่มีการให้ในตัดเวลาเรากริปเลย ต้องดิฟอย่างเดียว เกมนี้ ดาบก็ได้นะ เอาจริง ดาบ เนี่ย ดาบ ได้ในตัด แต่ไม่ทันแล้วแหละ กูอยู่ที่6แล้วแหละ <laughs> กูอยู่ที่5ด้วย กูอยู่ที่5มีหมุนโชว์ หมุนโชว์ นี่แหละคือ Need for Speed Underground 2 แบบ Remaster นะครับผม ภาพสวยมาก สวยกว่าของเดิม แต่ไม่ได้สวยกว่า Underground 1 Underground 1 สวยกว่านะครับ ก็ตามนี้นี่คือ พรีวิวคร่าวๆ มาเล่นให้ดูกันเฉยๆ ไม่ได้บอกว่ามันจะดีหรือไม่ดี ให้พวกเองไปตัดสินเอา